ผีบอกสมบัติ เสียงของแข็งกระทบไม้แววมาจากรั้วไม้ไผ่เก่าๆซึ่งเป็นปรากฏการณ์ชั้นแรกก่อนจะเจอกับพุ่มต้นมะขามและกอไม้ไร่ที่ขึ้นคึมสลับเรียงรายกันด้านในห่างจากตัวรั้วสักเมตรเศษถัดไปอีกเป็นลานกว้างซึ่งมีสระน้ำมีปลาแหวกว่าย เล้าไก่ ตามด้วยบ้านหลังไม่เล็กไม่ใหญ่ อยู่ได้มากกว่าห้าหกคนได้สบาย ที่ถูกล้อมรอบด้วยผักสวนครัวปลอดสารพิษและดงกล้วย ทุกๆอย่างที่ปลูกอยู่บนพื้นที่สี่ไร่ซึ่งมีลุงลานเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายเสียงป๊อดป๊อดที่ว่าเงียบไปสักนาทีสองนาทีก็ระงมก้องขึ้นอีกเป็นจังหวะแล้วก็เงียบหายไปราวๆนาทีกว่าก็ดังขึ้นอีก มันเป็นเช่นนี้ตลอดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ดวงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นยอดเขาใหญ่ด้านหลังบ้านจนเวลานี้แสงตะวันเกือบจะตรงหัว เสียงทึบๆตึบๆเป็นจังหวะจากช้าเป็นเร็วและถี่ขึ้นระยะหนึ่งแว่วมาไกลๆเสียงปอกๆที่ว่าจึงหยุดลงอย่างถาวร เพลแล้วหรือ ลุงลานพึมพำกับตนเองเบาๆยืดตัวตรงจนกลายเป็นแอ่นกระดูกหลังกระดูกเอวลั่นกรอบแกรบตามอายุและการใช้งานที่งองุ้มมาเกือบครึ่งวัน เหลียวหน้าไปทางใจกลางหมู่บ้านซึ่งเห็นยอดเมรุช่อฟ้าใบระกาอยู่ลิบๆก่อนเอาพาที่ถืออยู่ในมือไปเก็บเอาไว้อย่างที่ของมัน เมียของแกเป็นผู้หญิงยิ้มหวานใจดีและระเบียบจัดหากของสิ่งใดใช้งานแล้วไม่เก็บให้เป็นที่เป็นทาง มีหวังโดนเอตโลลั่น แต่ก่อนมาขอย้อนกลับไปสักสิบกว่าปีได้ ลุงลานขณะนั้นอายุราวๆสามสิบห้าปีกรรมสิทธิ์โดยชอบธรรมที่แกถือครอง มีเพียงบ้านหลังน้อยที่แทบจะเรียกว่ากระต๊อบบนพื้นที่เพียงงานเศษแม้จะดูเป็นความยากจน แต่ทว่ากระต๊อบน้อยหลังนั้นกลับอบอวลไปด้วยความอบอุ่นของครอบครัว ความสุขของชายที่ย่างเข้าสู่วัยกลางคน ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าและอาหารหรูๆหราๆรสเลิศ แกงส้มปลาช่อนน้ำพริกผักลวกหรืออะไรก็ได้ที่เป็นอาหารพื้นๆแต่ได้กินกับเมียรักที่ยอมทุกข์ยากกันมาตั้งแต่เริ่มเกี่ยวจนกระทั่งเวลานี้มีลูกชายหญิงอย่างละคน ผู้หญิงเป็นคนโตอายุย่างสิบเจ็ดผู้ชายคนเล็กอายุห่างกันเกือบห้าปีเสียงหัวเราะหัวไข้ในวงข้าวท่ามกลางแสงตะวันรำไรและกลิ่นควันไฟในยามเย็น นั่นเป็นความสุขที่ลุงลานในขณะนั้นคิดว่าคือที่สุดของชีวิต หลังจากตรากตรำรับจ้างทำงานเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว และส่งลูกทั้งคู่ให้เรียนสูงๆแม้บ้านของลุงลานจะถูกคนทั่วไปมองว่ายากจน แต่ลูกทั้งสองก็มีครบอย่างที่ลูกชาวบ้านคนอื่นๆทั้งที่มีฐานะทางบ้านเท่าๆกันหรือมีมากกว่าพึงจะได้ อุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าขนมนมเนยลุงลานใช้แรงแลกเงินหาซื้อมาให้ไม่มีสิ่งใดที่ขาดเลย แต่แล้วจู่ๆชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านลุงลานก็เปลี่ยนไปพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากจนเป็นรวยเพียงสองสามเดือนครอบครัวของลุงลานก็กลายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เรียกได้ว่าเศรษฐีของหมู่บ้านมีเงินมีทองซื้อที่ดินรอบๆบริเวณบ้านจากงานเศษเป็นสี่ไร่ขุดสระปลูกบ้านหลังใหม่แทนที่หลังเดิม ทุกคนต่างก็ประหลาดใจว่าลุงลานไปเอาเงินทองมาจากไหน ชายผู้นี้ไม่ใช่พวกจี้ปล้นไม่มีข่าวข่าวว่าของมีค่าหรือทรัพย์สินสมบัติของบ้านใดหายไป แล้วลุงลานเอาเงินมหาศาลเหล่านั้นมาจากไหน จะบอกว่ามาจากหยาดเหงื่อแรงงานกันนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่ง สมบัติผีบอก นี่เป็นคำตอบของลุงลานที่จะบอกใครต่อใครทุกครั้งที่ถูกถามถึงที่มาของความร่ำรวยชนิดฟ้าผ่า แน่ละใครจะไปเชื่อ เอ้าแม่ไพร มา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 กินข้าวด้วยกันเร็ว ลุงลานเรียกเมียรักขณะที่ยกข้าวปลาซึ่งมีน้ำพริกกะปิมะเขือยาวและชะอมชุบไข่ทอดกับกระติบข้าวเหนียววางลงนั่งจ้วงจิ้มกันอย่างอร็ดอร่อย แม้จะมีเงินทองมากมายให้ใช้จ่ายไปจนกระทั่งลูกตายก็ไม่มีวันหมด การกินอยู่แกก็ไม่เคยทิ้งคราบเดิม แกสอนลูกๆเสมอว่าอย่าให้เงินทองเป็นใหญ่ ไม่อย่างนั้นชีวิตที่ตั้งเป้าไว้ก็จะชิบหายล่มจม คนที่รักลาจากแม้จะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม เงินแม้จะสำคัญแต่ก็ใช่ว่ามันจะบันดาลทุกอย่างให้ได้ เวลาอากาศชีวิต และอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เงินก่ายกองเท่าภูเขาก็ไม่สามารถเอาไปแลกได้ฉะนั้นกินให้อิ่มทำงานให้มีความสุขในชีวิตให้เต็มที่ แก่และตายไปอย่างคนมีค่าได้มาก็ให้ไป เท่านั้นก็ถือว่าเป็นมนุษย์ที่ได้รับความนับถือและการยกย่องโดยไม่ต้องมีตำแหน่งใหญ่โตแล้ว ป่านนี้ยายหนูกับตาหนู ก็คงพักกลางวันแล้วเนาะ จะตั้งใจเรียนกันหรือเปล่าเนาะ ลุงลานหัวเราะกับเมีย เมื่อเอ่ยถึงลูกๆก่อนปั้นข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกกะปิยัดเข้าปากเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย ก่อนจะนึกย้อนไปถึงคืนวันเก่าๆวันที่บ้านหลังนี้ยังเป็นเพียงกระต๊อบวันที่ครอบครัวของแกยังไม่มีอะไรแต่ก็มีความสุข ตาลาน ตื่นเร็วตื่นเร็ว เสียงเย็นละเยือกของใครบางคนปลุกให้ลุงลานตื่นจากภวังค์หลับลึกแรกทีเดียวคิดว่าเป็นเสียงของเมียรัก แต่เมื่อมองผ่านความสลัวลางข้างกาย ก็เห็นนางนอนหันหลังให้กรนเบาๆ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนาง แล้วเสียงใคร ตาลาน ออกมาข้างนอกหน่อยเร็ว ฉันมีอะไรจะบอก เสียงนั้น เสียงนั้นอีกแล้ว ลุงลานควรในใจ เสียงที่ว่าไม่น่าไว้ใจแต่ทำไมกันหนอลุงลานไม่สามารถควบคุมตนเองได้เอี้ยวตัวเลิกมุ้งมุดออกไปด้วยความแผ่วเบา คลานเพียงไม่กี่เมตรก็ถึงประตูที่ถูกคล้องล็อกด้วยกลอนเก่าๆเลื่อนมันออกและดันบานประตูออกไป แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญด้านนอก สาดอาบร่างใครคนหนึ่งยืนเด่นอยู่ลานหน้าบ้านห่างออกไปหลายสิบเมตรซึ่งนั่นไม่ใช่อาณาเขตบริเวณอันเป็นกรรมสิทธิ์ของตน ร่างนั้นยืนนิ่งไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิงเพราะเสียงที่ดังระงมก้องออกคำสั่งนั้นมันช่างคลุมเครือแต่ลุงลานมั่นใจว่ามันต้องมาจากร่างร่างนั้นและร่างที่ว่าก็กำลังจับจ้องแกอยู่ ตาลาน ถึงเวลาแล้วที่ของทุกอย่างของฉัน จะมีคนนำมันไปใช้ ฉันจะยกทุกอย่างให้ ตามฉันมาเร็ว อีกแล้ว เสียงเย็นเยือกสถานก้องฟังดูคลุมเครือแยกเพศไม่ได้และออกคำสั่งที่ฟังดูไม่ดุดันต่อแกอีกแล้ว และก็เช่นเดิมแม้จะรู้ว่านั่นไม่ใช่เสียงคนร่างที่เห็นนั้น ย่อมไม่ใช่คนแต่แกก็ไม่อาจขัดขืนได้ ลงจากบ้านเดินเท้าเปล่าตามร่างที่เป็นเพียงเงาคนทะมึนดำไป เงาร่างนั้นไม่ได้นำหน้าด้วยการเดิน แต่เป็นการปรากฏแวบตรงนั้นตรงนี้แต่ไม่ทิ้งระยะห่างเกินระยะมองเห็นเพื่อเป็นการชี้ทางให้แกเดินตามถูก นานเท่าไหร่ไกลแค่ไหนมิอาจทราบได้ที่ลุงลานเดินตีนเปล่าฝ่าความมืดตามเงาร่างลึกลับที่ประเดี๋ยวแวบตรงนั้นประเดี๋ยวแวบตรงนี้ ระยะทางที่ถูกพาไปนั้น เป็นทางด่านขึ้นเขาหลังบ้านแต่บางช่วงบางตอน เงาร่างที่ว่าดันไปโผล่เอาป่ารกดงน้ำเป็นสัญญาณว่าต้องตามไปตรงนั้น หนามแหลมของสารพัดหญ้าที่งอกออกมาเพื่อป้องกันตัวเอง ก็ไม่ได้ทำให้ลุงลานรู้สึกเจ็บแปลบใดๆแม้จะรู้ว่ามันตำเต็มเท้า ที่สุดเมื่อรู้สึกถึงอาการปวดน่องแล้วร้องโอดโอยเงาร่างนั้นก็หยุดอยู่ยังตอนหนึ่งของปากหุบลึก ทำท่าชี้มือลงไปด้านล่าง ลงไปสิตาลาน ลงไปเอาของของฉัน เอาไปเท่าไหร่ก็ได้ เอาไปเอาไปเท่าที่จะขนเอาไปได้หอบเอาไปเลย ถ้าคืนนี้ไม่พอ วันเพ็ญหน้าก็มาเอาอีกก็ได้ฉันยกให้แล้วเอาไปใช้ตามต้องการเลย แรกทีเดียวลุงลานไม่เข้าใจความกลัวเริ่มลดระดับลงเป็นความงุนงัน และพร้อมจะด่าไอ้เงาร่างที่หลอกให้แกขึ้นเขาจนปวดน่อง ถ้าในหุบนั้นไม่มีอะไร แต่แล้วอยู่ดีๆแกก็เหมือนถูกผลักจากด้านหลังอย่างแรง ด้วยว่าพื้นที่สองเท้า ที่ยืนอยู่นั้นมันหมิ่นแหม่ไร้ซึ่งความมั่นคง แม้จะติดนิดเดียวเพราะเป็นหุบปากเขาเช่นกัน นั่นจึงส่งผลให้ลุงลานกิ้งลุนๆเป็นลูกขนุนลงดอย ร่างกระแทกกับทั้งก้อนหินและต้นไม้ จนเมื่อสิ้นสุดความลาดชัน เสียงโคมสนั่นก็ก้องไปทั่วทั้งหุบ มันไม่ใช่เสียงของก้อนเนื้อกระทบกับพื้นดิน หรือรานหินพุ่มหญ้าแต่เป็นพื้นไม้ กลางหุบที่ไม่มีใครเลยไม่ว่าจะเป็นนายพรานหรือคนหาของป่า จะมีพื้นไม้อยู่ได้ยังไงซ้ำยังไม่ใช่แผ่นไม้สองสามแผ่น แต่ก้นหุบที่ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่ใต้แผ่นไม้ที่วางเรียงกันจนเต็มพื้นที่ แสงจันทร์วันเพ็ญผ่านหมู่ไม้ สาดส่องลงมาแล้วลุงลานก็ต้องสะท้านหัวใจ แสงระยิบระยับของอะไรบางอย่างสะท้อนกลับมาผ่านซอกไม้ที่แยกและแตกผุพัง หรือว่า มันจะเป็น ลุงลานคลางเสียงเครือหวั่นใจระคนดีใจ สิ่งนั้นจะใช่หรือไม่ใช่สิ่งที่แกคิดอยู่กันนะ ถูกแล้วนั่นแหละคือสมบัติของฉัน ฉันยกให้ทั้งหมด ขนเอาไปใช้ตามสบายเลยนะ ลุงลานแหย่ปลายนิ้วแข็งกระด้างลงที่ซอกไม้ตอนหนึ่งที่พอจะงัดได้ใช้แรงเพียงไม่เท่าไหร่ก็ปาดมันออก แล้วทองคำพร้อมด้วยอัญมณีที่ถูกแปรสภาพเป็นเครื่องประดับมากมาย มีแม้กระทั่งเพชรพลอยเป็นเม็ดและเหรียญทองคำ แล้วฉันต้องแลกด้วยอะไร ลุงลานถามตามซื่อ ความคิดของคนการศึกษาน้อยที่ว่าได้เงินแต่ละบาทมาก็ต้องอาบเหงื่อจนเสื้อผ้าชุ่ม ฉะนั้นการที่อยู่ดีๆผีมาชี้ทางและยกสมบัติให้ ย่อมต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแน่นอน ไม่ใช่อะไรที่ใหญ่โตนักหรอก มันเป็นสิ่งที่ฉันมีอยู่แล้ว แต่ไม่อยากจะมีอีกต่อไป ก็เท่านั้นเอง บอกแค่นั้น ร่างที่ว่าก็หายไป ลุงหลานเลิกจะให้ความสนใจกับคำพูดปริศนานั้น ถอดเสื้อออก แผ่กางกอบเอาสมบัติตรงหน้า วางลงไว้ทั้งสี่มุม ที่เอามือขยุ้มเข้าหากันแทบจะเป็นไปไม่ได้ จากนั้นก็หอบหิ้วอุ้มตุ้มเอาสมบัติที่ราวกับเป็นเรือใบลำเดียว ที่จะใช้แล่นผ่านมรสุมชีวิตที่สาดซัดใส่ตอนนี้ไปได้ แล้วก็เป็นเช่นนั้น ลุงลานใช้เงินที่ได้จากการเอาสมบัติไปแลกในตัวเมือง ควานซื้อที่รอบด้านจนได้สี่ไร่ ถึงกระนั้นเงินปึกใหญ่ก็หมดไปในการนั้น ลุงลานอดทนรอจนถึงวันเพ็ญหน้า เพื่อจะเอาสมบัติไปขาย และเอามาสร้างฐานะให้กับครอบครัวของตน ลุงลานทำแบบนี้ได้สามสี่ครั้ง จนมีทุกอย่างในเวลาไม่นาน ตอนนี้จึงคิดจะพอแล้ว ที่จะต้องด้อมด้อมขึ้นเขาลงเขากลางดึก และในคืนวันเพ็ญต่อมานั่นเอง ลุงหลานก็ไม่ยอมออกจากบ้าน กระทั่งกลางดึก เสียงเรียกของเงาร่างผู้มอบความมั่งคั่งให้มา ร้องเรียกที่หน้าบ้านอีกครั้ง ลุงลานผุดลุกจากที่นอน ตรงออกไปจากบ้านทันที ไม่ใช่จะด่า แต่เป็นการขอบคุณ พอแล้วหรือตาลาน สมบัติของฉันเอามาจนพอใจแล้วหรือ พอแล้วจ้ะ เพียงเท่านี้ฉันก็พอแล้ว ที่เหลือต่อจากนี้ ฉันจะหาเอาเองแล้วล่ะ ขอบคุณมากจ้ะพ่อเทวดา ลุงลานตอบพร้อมนั่งยองๆ ยกมือประนมท่วมหัว ทว่ากลับต้องสะดุ้งวาบกับเสียงหัวเราะของเงาร่างที่ตนเอง เปลี่ยนยศให้เป็นเทวดาโดยพละการ ฉันไม่ใช่เทวดาหรอก แต่ก็เอาเถอะ ในเมื่อตาลานพอใจแล้ว ฉันก็จะขอสิ่งที่ต้องการไปละนะ เสียงที่ว่าก้องสถานน่ากลัว เกิดขึ้นพร้อมๆกับหมารอบอาณาบริเวณที่หอนโหยหวน ลุงลานเงยหน้ามอง ปรากฏว่าร่างนั้นหายไปแล้ว หายไปพร้อมกับคำพูดปริศนา ขอสิ่งที่ต้องการ ลุงลานกลับเข้าบ้านไปนอน โดยยังเก็บความคิดนั้นไว้จนหลับไป กระทั่งรุ่งเช้า ข่าวร้ายก็มาเยือนตีนนอนชนิดไม่ได้ตั้งตัว ป้าภัย เมียรักของลุงลาน นอนไหลตาย ทั้งที่ไม่ใช่คนที่มีอาการเจ็บป่วยใดๆมาก่อน ลุงลานและลูกทั้งสอง ร้องไห้แทบขาดใจ ป้าภัยที่ลำบากมาตลอด ได้พบกับความสุขความสบายเพียงไม่นานก็ต้องจากกันไป เสร็จจากงานศพของป้าไพได้ไม่ถึงอาทิตย์ ความสูญเสียก็เกิดขึ้นอีก เมื่อโรงเรียนของสองลูกรักเกิดไฟไหม้อาคาร และเด็กทั้งคู่ก็รวมอยู่ในจำนวนศพที่ถูกไฟคลอกของเด็กนักเรียนนับสิบ ลุงหลานแทบบ้าเลยในวินาทีที่รู้ข่าว ขณะเดียวกันก็เข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดี นี่สินะ สิ่งที่ไอ้ผีตนนั้นบอกว่ามันต้องการ นี่สินะ คือสิ่งที่มันบอกว่ามีอยู่แล้ว และไม่อยากมีอีก มันอยากไปเกิด จึงใช้ความโลภหลอกล่อ และเอาลูกเมียของแกไปเป็นตัวตายตัวแทน ให้ทนทุกข์เฝ้าขุมทรัพย์ที่กลางหุบ มันเอาความสุขทุกอย่างไปจากแก แต่มันเป็นเพราะแกเอง เรือใบลำน้อยที่ฝ่ามรสุมลูกแรกได้ แต่กลับล่มไม่เป็นท่า เพราะคลื่นลูกใหญ่กว่าซัดเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แม้จะดูเป็นคนร่ำรวย แต่ลุงลานใช้ชีวิตดังคนที่สิ้นไร้ทุกอย่าง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน ป่านนี้ลูกๆ ก็คงเรียนและเล่นอย่างมีความสุข และแม่ไพรของฉัน ก็คงมีความสุขในบั้นปลาย จนตายไปจากกันด้วยความชรา ลุงหลานปั้นข้าวเหนียว จิ้มกับถ้วยน้ำพริกกะปิ และค้างเอาไว้แบบนั้น แกไม่ได้สนใจเลย แม้มือจะเลอะเทอะเปอะน้ำพริก เพราะดวงตาที่รื่นไปด้วยน้ำใสๆ กำลังจับจ้องรูปขาวดำของป้าไพและลูกทั้งสอง ขณะที่ตัวแกเองก็สะอื้นให้ นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของแกมาหลายปีแล้ว